โอเค เจอกับผมโค้ดแมนเกมเมอร์นะครับ ในเกม Valheim นะครับ ก็ในที่สุดตอนนี้ผมก็ได้เตาหลอมมาแล้ว แล้วก็ได้เตาเผาถ่านมาด้วย โอเค เดี๋ยวผม มันก็ต้องไปหาดันกะโหลกอะ ดันกะโหลกของผมมันจะอยู่แถวนี้ เป็นป่าดำ นี่ ตรงนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมของเตรียมอาวุธ อ่า ที่เตรียมไปก็ต้องมีคบไฟด้วยนะ เพราะว่าในดันมันมืดมาก โอเค ชุดนี้ผมไปฆ่าโทมาละ ได้ครบเซตละ แล้วก็ได้ ได้เซตมันมาก็ทำให้พรางตัวได้ดีขึ้น เดี๋ยวพอเราได้เตาหลอมนะ ทุกอย่างมันก็จะเจริญขึ้นมากเลยนะ แล้วก็พอได้เตาหลอมเราก็จะคราฟโต๊ะนี้ได้นี่ โต๊ะฟอกเหล็ก เอาไว้สร้างพวกอาวุธ พวกเหล็ก พวกเหล็ก โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยววิ่งไปดันเลยแล้วกัน อาวุธไฟ ธนู เดี๋ยวเคลียร์ของก่อน เอาก้อนหินออกก่อน อืม เต็มเลย อืม เอานี่มานี่ เอาหินมาสร้างไว้หน้าบ้าน เอาไว้ใช้ ไว้ใช้ใช้ยามจำเป็น สร้างไว้ โอเค เดี๋ยวเราวิ่งไป กินอาหารเพิ่มได้เรียบร้อย นี่เหรอ พอมีเตาหลอมแล้วผมมีที่ทำอาหารด้วยนะ เอาไว้ทำเพิ่มเลือดได้เยอะดี เก็บไว้ชามฉุกเฉิน แวบ อ่ะ นี่ไงถ้ำ ถ้ำมันจะมองค่อนข้างยากนะ คือถ้าวิ่งแล้ว ผมวิ่งหาทั้งคืนเลยเมื่อคืน กว่าจะเจอ พอเจอแล้วก็เจอแบบ เจอแบบสามสี่ที่เลย หนึ่ง สอง สาม ประมาณเนี้ย เจอเยอะมาก โอเค เดี๋ยวเราเข้าถ้ำเลยแล้วกัน ก็ลักษณะถ้ำมันจะมืด ถือก็ไฟ ถือโล่ เพื่อไว้กันพวกกะโหลกนะ โอเค ลักษณะถ้ำจะเป็นอย่างนี้นะ ผมไม่รู้ว่าถ้ำนี้มันรียังนะ เพราะผมลุยไปแล้ว มันก็จะมีกะโหลกเกิด ไม่แน่ใจว่าถ้ำมันจะมีการรีเซ็ตหรือเปล่านะ เห็ดพวกนี้เก็บไว้ทำอาหารได้นะ มันก็จะซับซ้อนประมาณเนี้ย เปิดไปเรื่อยๆ อ่า โอเค ถ้ำนี้ผมเคลียร์ไปแล้วแหละ แต่เข้ามาให้ดู อันนี้มันทำลายได้ไหม เดี๋ยวลองหน่อย ทำลายไม่ได้ โอเค เนี่ยมันจะมีพวกกล่องใช่ไหม แล้วก็ เดี๋ยวต้องดูไม่รู้มอน มอนไม่น่าเกิดแล้วมั้งเนี่ย เอาเคลียร์ไปแล้วมันก็ไม่เกิดแล้ว ว่าจะลากกระโหลกมาดูหน่อยสักหน่อย อาจจะต้องหาถ้ำใหม่ที่ยังไม่เคยเข้า แต่ถ้ามันจะซับซ้อนก็พยายามจำทางเข้าทางออกให้ดี ได้ยินเสียงเหมือนมีกระโหลกนะ แต่มันอยู่ไหนไม่รู้ ถ้ำมันจะมีหลาย เนี่ย ได้ยินเสียงเหมือนกระโหลก เนี่ย อ่า ถ้าเราเข้ามามันจะเจอพวก เนี่ย ไอแท่นอย่างเงี้ย ก็คือจะเป็นเอาไว้เก็บเอาไปคราฟเตา ถ้ำมันบางถ้ำมันก็มี สามสี่ อัน แล้วแต่ เก็บประตูนี้ นี่ไง อันนี้จะเป็นจุดเกิดมอนนะ อันนี้ต้องระวัง มันจะเกิดเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราต้องล่อมันออกไปทีละตัวก็ได้ ใช้ไฟตีก็ได้ ถ้าคนยังไม่มีแร่ทองแดงนะ โอ้ ต้องดูเลือดดีๆนะ แต่ไม่น่าหมดก็ไม่บล็อก โอเค แนะนำให้จัดการทีละตัว โอเค อาหารลดละ เดี๋ยวกินซุปนี้ก่อน กินได้ไหมไม่ได้อีก อ่า กินน้ำผึ้ง โอเค ตรงนี้ผมเคลียร์ไปแล้ว อันนี้มีอีกสามอันเนี่ย อันนี้จะเป็นที่จุดบอสที่เราต้องไปฆ่านะ บอสเอลเดอร์นะ บอสกวางอันต่อไป เรา mark ไว้เลย เดี๋ยวเราต้องวิ่งจากเนี่ยไปเนี่ย เพื่อไปฆ่า บอสต้นไม้ใช่ปะ บอสเอลเดอร์ พิมพ์ภาษาไทยได้ดีหน่อยเกมนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูต่อนะ มันเป็นจุดเกิดมอนน่ะ อันที่ดีควรทำลายมันก่อน เพื่อไม่ให้มันเกิดอีก นี่ไง ตัวธนูเนี่ยอันตรายอยู่หน่อย เพราะว่ามันจะไม่สน โอเค ล่อมันออกมา โอ้อันนี้สองตัวเหรอ สองตัว แนะนำให้อย่าทำลายประตูนะ ค่อยลากมันออกทีละตัว โอเคตัวนู้นไปนู่นละ อุ้ยนี่ไงธนูมันจะลากออกมา ให้มันออกมาก่อน โอเคคบไฟพังใช่ไหมเราก็สร้างใหม่ เราต้องเตรียมของทำคบไฟไปด้วยนะ เพราะถ้ามืดแล้วมันมองไม่เห็นหรือใครจะถืออาวุธมือหนึ่ง คบไฟอันมือหนึ่งก็ได้แต่ว่าบล็อกมันจะพังง่าย มันจะไม่เหมือนโล่ที่กันได้ง่ายดีกว่า โล่มันกันได้ดีกว่า กะจังหวะตอนที่มันฟันเดี๋ยวเราก็หลบ เพราะกะโหลกมันฟันช้าอยู่แล้วอะ หลบถอยหลัง ไม่ต้องปะทะบล็อกตรงๆก็ได้ โอเคหมดหรือยัง นี่ไง โอเคละเจอละของ กอบลิงคอ เนี่ย จะเป็นที่เอาไว้ทำเตา เก็บมาเก็บมา จะมีของหล่นนิดๆหน่อยๆด้วยนะอ่ะอันนี้ของเต็มเดี๋ยว เก็บทิ้งก่อน โอเคอย่าลืมเปิดกล่องด้วย ได้ธนูด้วย นี่ไม่เอาธนูนี่ธนูอะไรธนูธรรมดาไม่เอา โอเคบอสเดี๋ยวด้วยที่เดิม เนี่ยมันก็จะได้มาแล้ว กบให้เก็บให้ครบห้าอัน พอครบห้าอันก็จะสร้างเตาหลอมได้ ตรงนี้ครับ อันนี้เตาเนี้ยมันใช้ห้าอันหินยี่สิบ นี่ อันนี้เราก็ออกจากถ้ำนะ เดี๋ยวเราเคลียร์ยัง อ่ะดีนะถ้ำนี้ยังมีมอนเกิดอยู่ โอเคก็ตามนี้แล้วก็วิ่งหาถ้ำในป่าดำไปเรื่อยๆ ป่าดำหนึ่งมันก็จะมีหลายถ้ำอยู่นะเรียบร้อย โอเค การหาถ้ำก็ลักษณะประมาณนี้นี่ดูที่ว่าดูไว้ แวบ ของที่ได้ ห้าอันถึงคราฟเตาได้หนึ่งอัน แล้วเราก็จะปลดล็อกอ่าไอ้ตัวนี้ พอเราคราฟเตานี้ได้ปั๊บใช่ไหม ก็จะปลดล็อกไอ้ตัวนี้ นี่ ด็อกฟอเรสเอาไว้ทำพวกของทองแดงของนู่นของนี่นั่น เคลียร์เรียบร้อย